คุณแม่ลูกสอง อีฟพุทธธิดาคลอดลูกสาวแล้วตั้งชื่อน้องมีตังค์ ขึ้นแทนเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวค่ะสำหรับสาวอีฟพุทธธิดา หลังจากออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองก่อนหน้านี้ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆล่าสุดสาวอีฟพุทธธิดาก็ได้ให้กำเนิดทายาทคนที่สองเพศหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องมีตัง โดยมีสามีคอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างค่ะ ซึ่งอีฟพุทธธิดายังได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น อวดโฉมลูกสาวลงในอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าน้องมีตัง เด็กหญิงพิมรวีศิรฉายา เกิดวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำหนัก สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม ร้องเสียงดังมากค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลามเลยค่ะ